สวัสดีเจอกับ SweetMagic ครับ slot online จาก JILIGaming นะ เกมนี้มากับสนักวายกับสวีทครีมขนมหวาน super win ที่ ถูกใจสาวๆเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะผม Sweet Magic ครับนี่ อลังการงานสร้าง กลับมาในธีม Sweet Magic ครับ ธีมขนมหวานกับเมืองขนมหวานแบบนี้ เล่นกันได้ง่ายๆสนุกสุดมันแน่นอนครับนี่แบบเป็ดได้ฮะ โอ้โหมากับรูปแบบ slot online หลายช่องนะโอ้โห นี่ เยลลี่สีแดงมาก็สลับวายระเบิดมาอีกวายมาสองตัว ไหลแบบดีโคตรๆเลยนะครับเกมนี้กับ Sweet Magic ครับโอ้บ้านขนมหวานสุดสวยครับ มองไปไหนก็น่ารักไปหมดมี scatter มีด้วยนะครับเกมนี้ครับมี scatter ด้วยเป็นรูปปราสาทครับหมู่บ้านโอ้ตัวคูณมาแบบนี้เลยครับฟังก์ชันตัวคูณมาแบบดีมากเลยครับสำหรับเกมนี้ นี่ช็อตเมื่อไหร่มีตัวคูณออกมาเมื่อนั้นแน่นอนเอาสองตัวเลยทีเดียว scatter ครับ วายมาแล้วครับขนมหวานโอ้ตัวคูณสองมาปึ้งปังโอ้คูณสองมาอีกแล้ววายมาอีกแล้วได้โอ้โหคูณวายมาอีก big win โอ้โห ไหลยาวเลยครับนี่ โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เล่นสนุกมากเลยเกมนี้ ปึ๊บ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  ง่ายเลย โอ้วายมาแล้ว โอ้ scatter รูปปราสาท scatter มาอีกแล้วโอ้โห scatter มาอีกแล้ว scatter มาอีกแล้ว ไม่มาพร้อมกันสักทีครับนี่แบ่งๆกันมาอย่างเงี้ยไม่มาพร้อมกันสักทีเลย อยากให้มาพร้อมกันเหลือเกินนะฮะ scatter จ๋า ว้า เอาสีแดงแตกได้คูณสองไปเพิ่มเป็นคูณสี่ไปเลยครับ อย่าได้ไหลลงช่องเดียวกันนะครับไหลตัวคูณมาเรื่อยๆเลยแน่นอนนะฮะ เกมนี้เพิ่ม bet เป็น20ไปเลยครับ เริ่มสนุกเริ่มมันแล้วครับ เอาละ วายมาแล้ว โอ้ยวายได้คูณ2คูณ4สีเหลืองแตกต่อไหมครับ วายมาหนึ่งเขียว scatter มาหนึ่ง ไอ้ scatter มาหนึ่งตัวสองตัวโอ้โห น่าจะได้สามตัวแล้ว scatter อยากเจออะไรสนุกสนุกนะ scatter โอ้ โอ้ คูณมาเยอะทีเดียว น้องสีแดงไม่แตกเลยเหรอ หาแล้วครับลุ้น scatter ตัวที่สามมาต้องใส่มา scatter scatter มีให้ลุ้น scatter ตัวที่สามด้วยครับรอ scatter ช่องสุดท้าย scatter มา โอ้สีน้ำเงินไม่แตกอีกแล้วครับ สีแดงสีเหลือง แดงโอ้โหวายมาเต็มเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราหยิบสีสีมาแล้วครับโอ้ไหลไปยาวๆเลยครับไหลไปยาวเลยครับ กูเจ้าครับสวยงามจริงๆฮะ โอ้โหไหลอยู่สุดปิดเวน ไหลยาวสุดๆไปเลยครับตึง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 บิ๊กวินจ้าสวยทีเดียว โอ้สวยงามครับใครสนใจเข้ามาเล่นได้เลยครับกับเกมนี้นะครับ Sweet Magic ครับ ตะลุยดินแดนแห่งขนมหวานไปด้วยกันครับผม